ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร Channel นะครับผมครับผมวันนี้นะครับผมทำหลายคลิปหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับผมเดี๋ยวยาวไปเดี๋ยวพี่น้องเบื่อนะครับผมทำเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผมคลิปละประมาณ 10 นาทีนะครับคลิปละประมาณ 10 นาทีเด้อ ครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกผมก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยเด้อครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับลำโพงนะครับ แล้วก็พวกสายอะไรต่างๆนะครับ ผมว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก สายลำโพงกันก่อนนะครับ ผม อันนี้นะครับผมเป็นสาย เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ตัวนี้เป็นสายลำโพงโดยเฉพาะเลยนะพี่น้อง ตัวนี้เป็น SSF นะครับ SSF นะครับขนาด 2.5 นะครับ SSF ขนาด2คูณ2.5 นะครับผมนี่ 25 เมตรนะครับ เจ้าของทำมาไว้ครับยังไม่เคยใช้นะครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าของทำไว้นะครับ25 เมตรนะครับ4เส้นเด้อพี่น้องนี่ ครับผม25 เมตร4เส้นนะครับผมตัวนี้เป็นสายลำโพงโดยเฉพาะนะครับผมไม่ใช่ VCT เด้อตัวนี้ทองแดงแท้นะครับผมพร้อมหัวนะครับไมเอี่ยมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมทำเบสได้นะครับตัวนี้ครับผมม้วนละนะครับ850 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับความยาว 25 เมตรนะครับขนาด2คูณ2.5นะครับผมมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับมีทั้งหมด 4 เส้นเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับผมเส้นละ 850 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมขนาด 20 เมตรนะครับ 20 เมตรนะครับเป็น SSF เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ขนาด2คูณ2.5 เหมือนกันนะครับ20 เมตรนะครับตัวนี้ 650 บาทนะครับมี 1 ม้วนนะครับ 650 บาทมี 1 ม้วนแล้วก็สายพ่วงนะครับพี่น้องครับผมกองละ 4 เส้นนะครับกองละ 4 เส้นกองละ 350 บาทนะครับอ่ะกองละ 350 บาทนะครับอ่ะราคาที่ว่าไปคือพร้อมส่งนะครับ พร้อมจะส่งให้เลยนะครับนี่ครับผม สี่เส้นนะครับ350 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อพี่น้องมีแค่ 2 กองนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม 650 บาทนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสาย VCT เด้อพี่น้องนี่มี 2 ม้วนนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 12-15 เมตรนะครับผมอ่ะอันนี้ผมขอแบ่งเป็นคู่พี่น้องอ่ะท่านไหน จะเอาไปใช้งานนะครับ ผมอ่ะคู่นี้นะครับผมรับนะครับ500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อพี่น้องนี่500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมสำหรับ VCT นะครับประมาณ 12-15 เมตรนะครับ ผม 2 ม้วนนะครับ 2 ม้วนนี้นะครับผม 500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ ผมแล้วก็ตัวนี้นะครับน่าจะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ ผมผ่านตาเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีรอยต่ออยู่นิดนึงนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับพี่น้อง ครับผมมีรอยต่อนิดนึงนะครับมีรอยต่อนิดนึงครับพี่น้องเอาไปต่อใหม่เด้อเพราะว่า เขาทำมาไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ผมตัวนี้ค่า เมื่อกี้ตามที่ผมเช็คนะครับผมถ้าเราตัดออกก็น่าจะอยู่ประมาณ15เมตรนะครับไอช่วงที่ต่อนี้ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เด้อพี่น้อง ครับผมก็คือถ้าเอาหัวมาใส่ตรงนี้ก็จะประมาณม้วนละ15เมตรแหละครับผมอ่ะ อันนี้ก็พอๆกันนะครับพี่น้องน่าจะประมาณ15เมตรนะครับเป็น VCT นะครับขนาด2คูณ 1.5 เด้อพี่น้องนี่ความยาวอ่ะอันนี้ถ้ารวมต่อก็จะประมาณ20เมตรนะครับแต่ถ้าไม่รวมก็จะตกอยู่ประมาณ15เมตรนะครับอ่ะคู่นี้นะครับ650บาทนะครับผมคู่นี้650บาทเด้อ นี่ครับผม ครับผม650บาทนะครับพร้อมหัว speakon นะครับพร้อมใช้งานนะครับเป็นหัว lead อย่างดีเด้อพี่น้องนี่ ครับผมเห็นอย่างนี้หัว lead นะครับหัว lead นะครับเป็นสาย VCT นะครับ2คูณ 1.5 นะครับ2ม้วนนี้นะครับผม600ครับผม600บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับส่วนกองนี้นะครับ500บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อพี่น้องครับผมขนาด2คูณ 1.5 นะครับตัวนี้12ถึง15นะครับตัวนี้15เมตรถึงแน่นอนนะครับผม15ถึง18เมตรนะครับเส้นหนึ่งน่าจะเกือบ20เมตรนะครับแต่ว่าจะมีรอยต่อหน่อยหนึงนะครับผม ครับผมสินค้าก็ตามนี้เด้อพี่น้องแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะพามาชม ไมค์กล้องนะพี่น้องนี่ผมเป็นไมค์กล้องเด้อนี่ครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ครับผมอุปกรณ์ครบนะครับผมท่านไหนอยู่เด้อท่านไหนสนใจนะครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับผมนี่พร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้นะครับผม 2,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่ครับผมพร้อมกล่องที่สวยอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องที่สวยเลยนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อ 2,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมไมค์กลองนะครับไมค์กลองนะครับ พี่น้องเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมตัวนี้สวยๆนะครับ และก็ต่อไปนะครับผมเป็น network นะครับผม network ตัวนี้เป็น network 12 นิ้ว RCF นะครับพี่น้องนี่ครับเป็น network 12 นิ้ว RCF นะครับผม2ตัวนะครับผมตัวละ400 บาทนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมี2ตัวนะครับเป็น network ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เลย นะครับผมตัวละ400 บาทพร้อมจะไทยเด้อมี2ตัวนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับแล้วก็ดอกนะครับผมดอกแหลมนะครับผมดอกแหลม NPE นะครับผมนี่ครับ สภาพไม้เอี่ยมนะครับแหลม NPE สภาพไม้เอี่ยมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับครับผมตัวนี้จะว่าเป็นของใหม่เลยก็ว่าได้เด้อพี่น้องนี่ครับผมแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ดอกละนะครับดอกละ380 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับดอกละ380 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับมี2ดอกเด้อพี่น้อง ครับผมท่านไหนสนใจเด้อและก็ ดอก12นิ้วนะครับผมคานี่เลิศนะครับนี่ครับเป็นรุ่นชนะเลิศนะครับสวยๆเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับนี่ครับผมไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมไม่เยี่ยมนะครับตัวนี้นี่ครับท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้เสียงดีนะครับผมไว้3นิ้วนะครับผม12นิ้วนะครับ12นิ้วชนะเลิศนะครับนี่ครับผมนี่ครับ พี่น้องดูกันจะชัดเด้ออ่ะตัวนี้นะครับผมราคานะครับผมเดี๋ยวผมจัดราคาพร้อมจะส่งนะครับผมดอกละ 1,300 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 1,300 บาทนะครับต่อดอกนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้ออ่ะท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมและก็ดอกเบสนะครับผมดอกเบส18 นิ้วนะครับผมเป็นของ PR นะครับ PR Audio เด้อพี่น้องตัวนี้ เป็นแม่เหล็ก 30 มิล 1 ก้อนนะครับผมตัวนี้ไว้ 4 นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดราคาพร้อมจัดส่งให้พี่น้องนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อคู่นี้ครับผมขายเป็นคู่นะครับพี่น้องคู่ละ 4,500 บาทนะครับผมตกดอกละ 2,000 นิดๆนะครับผมนี่ครับ 4,500 บาทนะครับผมราคานี้ผมจัดส่งให้พี่น้องเลยทั่วไทยนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็นาโนวาเป็นรุ่น 181 นะครับผมตัวนี้ผมจัดให้ราคาเดียวกันไปเลยพี่น้องครับผมตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อทั้งหมดนะครับผมนี่ PR นะครับ1คู่นะครับผมนาโนวา1คู่นะครับนี่ครับเป็นรุ่น 181 ครับสภาพไม่ต้องพูดถึงพี่น้องนี่ครับผมซื้อมือ2ได้ของมือ1นะครับนี่ ครับผม คู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับคู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งให้พี่น้องได้เลยทั่วไทยนะครับผมพี่น้อง ไม่ต้องไปกังวลกับค่าส่งนะครับผมจัดการให้เลยนะครับจากกี่ผมจ่ายนะครับผมนี่ครับคู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็แหลมนะครับผมพี่น้องครับผม แหลมตัวนี้นะครับผมขนาดใหญ่นะพี่น้อง ขนาดน่าจะประมาณคอม50นะครับ ครับผมแต่ปากจะไม่ค่อยเหมือนกันเลยพี่น้องนี่ครับ ครับผมดังปกตินะครับผมตัวนี้เป็นของยี่ห้ออะไรเนาะ นี่ครับผม ครับผมนี่ครับใช้งานปกติทั้งสองตัวเลยเด้อพี่น้องนี่ครับผมนี่นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผม คู่ละนะครับคู่ละครับผมขายเป็นคู่ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ คู่ละ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับคู่ละ200 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตามนี้เลยเด้อแล้วก็ตัวนี้ครับผมคอม CC นะครับคอม CC เป็น นี่ครับผมเป็น NTS นะครับ เป็นรุ่น CC นะครับผมใช้งานปกตินะครับตัวนี้คู่นี้ก็ 1,200 บาทเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าใครสนใจเด้อนี่พร้อมปากนะครับพร้อมปากเลยนะครับ 1,200 บาทนะครับผมนี่ครับผมตามนี้เด้อพี่น้องปากตามนี้นะครับผมปากอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมตามนี้เลยนะครับผม คู่ละ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นดอก15 นิ้วนะครับ15 นิ้วนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ของคานี้นะครับนี้ คานี้มรกตนะครับตัวนี้คานี้มรกตนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่ทราบยี่ห้อเด้อพี่น้อง น่าจะเป็น MS นะครับผมนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับทั้งสองตัวนะครับ คู่นี้ครับผมท่านไหนสนใจเด้อ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับคู่ละนะครับ2ดอก900 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเด้อพี่น้องแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นดอก K Power นะครับผมพี่น้อง K Power นะครับเป็นรุ่น 1299 นะครับผมตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับผมดัง1ดอกนะครับอีกดอกนึงเช็คแล้วไม่ติดผมน่าจะขาดเด้อ ครับผมหรือ ยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวขายตามสภาพนี้เลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับผมท่านไหนรับนะครับผมคู่นี้นะครับผม700 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม700 บาทเด้อพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับขาด1ดอกนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับนี่ครับผมนี่ครับสวยๆอยู่นะครับผม ครับผมพี่น้องเอาไปเช็คเองเด้อพี่น้องผมเช็คแล้วนะครับดังดอกนึงนะครับ อีกดอกนึงไม่ครับผมนี่คู่นี้700 บาทนะครับเป็นดอก K Power นะครับผม500 วัตต์นะครับพี่น้องใครสนใจเด้อตัวนี้คู่ละ700 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดินอ้อมนะครับเดินอ้อมไปดูดอกลำโพงฝั่งนู้นนะครับผมว่ามีตัวไหนเหลือบ้างเนาะ ครับผมมาเริ่มจากตรงนี้นะครับผม เป็นดอกนะครับผมเบต้าทีนะครับเบต้าที15 นิ้วนะครับไว้3นิ้วนะครับผมเป็นดอกตู้มอนิเตอร์นะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้นี่ครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอครับจริงๆครับตัวนี้ครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจัดโปร พี่น้องแล้วกันนะครับผมท่านนะครับวันนี้ดอกละ 1,300 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยเอาครับผม จาก 1,500นะครับเหลือดอกละ 1,300นะครับผมดอกนี้บอกเลยหายากนะครับหายากครับไว้3นิ้วนะครับผมเสียงดีมากนะครับเป็น มาจากตู้ PS โดยเฉพาะเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ดอกละ 1,300 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้ดอกเบสนะครับผมของ NPN นะครับผมไว้4นิ้วนะครับแม่เหล็ก220มิลนะครับขนาดเดียวกับ18นิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอก15นิ้วใช้ทำเบสโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ดอกละ 1,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ดอก คานี้นะครับผมคานี้เป็นรุ่น K22 นะครับผมเป็นดอกคงหล่อนะครับ15นิ้วเด้อพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้ ครับผมมีรอยกาวมาเด้อพี่น้องตัวนี้ผมลดให้พี่น้องอีกแล้วกันนะครับผมดอก100 บาทพอพร้อมจะส่งเด้อเอาดอกละ800 บาทพร้อมจะส่งแล้วก็ตัวนี้นะครับผมดอกคงรอ800 บาทเช่นเดียวกันพร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมราคานี้วันนี้ลดแหลกนะครับพี่น้องแล้วก็ตัวนี้ครับผมดอกคานี้นะครับดอกคานี้ตัวนี้เดิมๆทั้ง2ดอกนะครับผมดอกละ700พอครับพร้อมจะส่งนะครับดอกละ700พร้อมจะส่งนะครับคงรอ800นะครับนี่พี่น้องตามนี้เลยนะครับตามที่แจ้งเลยนะครับใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับผมแล้วก็ มาดูที่คอมนะครับผมคอม CC นะครับตัวนี้ของเบต้าทีนะครับผมอันนั้นน่าจะเป็นคู่กับตัวนู้นเลยพี่น้องเดี๋ยวผมถือไป วางให้พี่น้องดูดีกว่านะครับ นี่ครับผมอันนี้น่าจะเป็นคู่กันนะครับผมใส่ตู้ PS นะครับ ครับผมอันนี้เบต้าทีเด้อพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้ดู ครับผมเบต้าเด้อนี่ครับ อันนี้นะครับผมน่าจะเป็นคู่กันนะครับ ครับผมนี่ท่านไหนสนใจเด้อนี่ ครับผมดอกละ500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับคอม CC นะครับของเบต้าทีนะครับตรงนี้เป็นดอกสเปคโรงงานเลยนะครับผมดอกละ500 บาทเด้อพี่น้องพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสแลมคอมเบต้านะครับพี่น้องทาง PS นะครับเอางานนะครับนี่ซื้อไปยกชุดนี้บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงเป็นของยกหมดผมวันนี้ค้าก็มีเข้ามาเพียงเด้อพี่น้องท่านใดตัวไหนก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเน้นโทรเด้อบางทีพี่น้องไปคอมเมนต์ผมอาจจะตอบช้านะครับผมครับต้องขออภัยณที่นี้ด้วยเด้อพี่น้องครับผมอาจจะไม่สะดวกอาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับผมครับผมเน้นโทรมาดีกว่าครับผมโทรมาผมรับแน่นอนนะครับผมครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมนะครับผมสวัสดีครับ